ตอนเย็นของนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวอย่างปราสาทหินสระกำแพงน้อยนะครับ จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของวัดเทพปราสาทสระกำแพงน้อย Amphoe Uthumphon Phisai จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวผมพารีวิวเลยละกันนะครับ
ปราสาทสระกำแพงน้อยหรือว่าปราสาทหินสระกำแพงน้อยนะครับ ให้ชมพื้นที่คร่าวๆก่อนนะครับ จะตั้งอยู่ภายในพื้นที่ของวัดเทพปราสาทนะครับ เดี๋ยวให้ชมพื้นที่นะฮะโดยรอบของวัดเทพปราสาทวัดเทพปราสาทสระกำแพงน้อย จะตั้งอยู่ติดกับถนนใหญ่นะฮะ เดี๋ยวชมธรรมชาตินะครับ ต้นไม้ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่สวนนะฮะสวนหย่อมที่ตกแต่งต้นไม้โดยรอบของโบราณสถานแห่งนี้ เดี๋ยวผมกำลังหาทางเข้านะฮะ ทางเข้าเพื่อที่จะไปเที่ยวชมโบราณสถาน ปราสาทสระกำแพงน้อยแห่งนี้ เมื่อเดินมาจากทางทิศนี้นะครับ ยังไงผมก็พาเดินรอบด้านละกันนะครับ ให้ชมพื้นที่ระยะห่างนะฮะ ขณะนี้ฝนโปรยปลายเล็กน้อยนะครับ ก็เหมือนกับว่าชมพื้นที่กำแพงนะฮะ กำแพงของตัวปราสาทหิน จะเห็นเป็นหินตัดก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ มาชมพื้นที่ตรงจุดนี้หน่อย ณ จุดนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ วัดเทพปราสาทสระกำแพงน้อย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ตามที่ผมบอกนะฮะ ฝนโปรยปลายเล็กน้อย สถานที่แห่งนี้ต้องเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ของวัดนะครับ โบราณสถานแล้วก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับณสถานที่ตรงนี้ เดี๋ยวมาชมพื้นที่ลานสนามหญ้าณจุดนี้ ตรงนี้เป็นทางเข้านะฮะ ก็ผมก็เดินมาถึงตรงจุดทางเข้าแล้ว เดินล้อมรอบไปเกือบรอบนะฮะ อันนี้จะเป็นข้อมูลนะครับ พระราชบัญญัติจะเป็นพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุนะครับ อ๋อ จากกรมศิลปากรก็เป็นการแจ้งเตือนนะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลนะฮะ ณ จุดนี้ก็จะเป็นป้ายข้อมูลนะฮะ ปราสาทสระกำแพงน้อย เดี๋ยวเดินไปเที่ยวชมด้านในของปราสาทสระกำแพงน้อย หรือว่าปราสาทหินสระกำแพงน้อยเลยละกัน เดี๋ยวเดินมาทางนี้หน่อย ตอนนี้ยามเย็นฮะ แสงอาทิตย์สาดส่อง เข้าไปชมโบราณสถานด้านในนะครับ เดินเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวชมพื้นที่ด้านข้างด้วย จะเป็นปรางค์ที่ตั้งอยู่ณจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา ชมนะครับพื้นที่จากทาง ขวามือจุดนี้นะครับ เลื่อนไปทางซ้ายมือนะฮะให้ชมพื้นที่โดยรอบ แล้วเดินมาชมตรงจุดทางเข้านะฮะที่ผมเดินผ่านเข้ามาณจุดนี้ ปราสาทสระกำแพงน้อยจะเป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นภายใต้อิทธิพลขอมครับ ราวพุทธศตวรรษที่ 18 ครับที่สร้างขึ้น มีรูปแบบแผนผังที่เรียกกันว่าอโรคยาศาลหรือว่า ศาสนสถานประจำโรงพยาบาลครับ สร้างด้วยศิลาแลง หันหน้าไปทางทิศตะวันออกล้อมรอบด้วยกำแพงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ภายในกำแพงประกอบไปด้วยปราสาท ประธานนะครับวิหารและบรรณาลัยณจุดนี้ ก็จะต้องเป็น ปราสาทประธานนะครับ เมื่อกี้ที่ผม แจ้งไปว่าเป็นปราง ก็คือเป็นปราสาท ประธานเดี๋ยว ชมจากด้านล่างนะฮะ ขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวมาชมพื้นที่ตรงทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้ แล้วมองจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนนะฮะ แล้วมองไปยังจุดที่ผมเดินผ่านมานะฮะ ตรงจุดที่ผมเดินเข้ามายังไงมาถึงจุดนี้เดี๋ยวก็จะต้องเดินให้ล้อมรอบให้ครบนะฮะ เดิน เวียนซ้ายนะฮะเดินวนทางซ้ายมาเพื่อที่จะเดินออกทางขวาตรงจุดนี้ ส่วนสระน้ำประจำศาสนสถานนะครับจะตั้งอยู่นอกกำแพงก็คือที่เห็นเมื่อกี้นะครับจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ยังไงวันนี้ผมก็คงจะเตรียมตัว จบการรีวิวโบราณสถานแห่งนี้แล้วนะครับ
สำหรับตอนเย็นของวันนี้ผมขอพาท่องเที่ยวโบราณสถานณ ปราสาทสระกำแพงน้อยที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของวัดเทพปราสาทอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมนะครับ ว่าในครั้งต่อไปผมจะพาไปท่องเที่ยวหรือว่ารีวิวที่ไหนต่อนะครับ เข้ามากด Subscribe แล้วก็เข้ามากดกระดิ่งให้ด้วย วันนี้ สวัสดีครับ